สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึง All New ISUZU Mu-X ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ หรือ หนึ่งจุดเก้า ลิตร Ultimate ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องยนต์ไซส์เล็กนะครับ ตัวรถนั้นมีราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งราคานั้นต่ำกว่าในรุ่น สามจุดศูนย์ ขับ สอง นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท แต่รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เพียงแค่ว่าไม่มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แต่สิ่งที่ตัวรถให้ออปชั่นมาเนี่ย ถือว่าเหมือนกับรุ่นท็อป สามจุดศูนย์ ลิตร ที่เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เลยนะครับ โดยตัวรถนั้นติดตั้งระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่จะทำงานจนถึงจุดจุดนิ่ง และรองรับด้วยระบบ Stop and Go นะครับ เมื่อตัวรถนั้นไปเจอรถคันด้านหน้าจอดนิ่งนะฮะ ตัวรถก็จะหยุดนิ่งตาม แล้วถ้าหากว่าตัวรถคันด้านหน้านั้นจอดนานกว่า สาม วินาทีนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเข้า Auto Brake Hold ให้อัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าจอดหยุดนิ่งไม่ถึงแล้วเคลื่อนต่อไปนะฮะ ตัวรถก็จะเคลื่อนต่อตามรถยนต์คันด้านหน้าได้อย่าง smooth มากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในรุ่นนี้ยังติดตั้งระบบช่วยชะลอความเร็วและช่วยเบรกอัตโนมัติ ซึ่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จากการที่ลองใช้งาน โดยตัวรถจะมีสัญญาณเตือนนะครับ บนกระจกด้วย โดยจะมีแสงสะท้อนขึ้นมาเมื่ออยู่ในระยะที่มันแบบค่อนข้างจะอันตราย หรืออยู่ในระยะที่มีโอกาสจะเกิดความเสี่ยงได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นตัวรถยังมีระบบ Blind Spot Monitoring นะครับ แล้วก็ระบบ Rear Cross Traffic Alert ตัวรถยังรองรับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลังอีก สี่ ตำแหน่งนะครับ พร้อมกับกราฟิกที่หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ เมื่อตัวรถนั้นอยู่ใกล้สิ่งกีดขวางต่างๆด้วย ในรุ่นนี้ยังติดตั้งระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ นอกจากจะมีสัญญาณเตือนภายในห้องโดยสารแล้ว ยังมีกราฟิกขึ้นที่หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นรูปตัวรถนะครับ เบี่ยงออกไปที่เส้นขอบถนนนะครับ โดยจะเป็นกราฟิกขึ้นที่หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ครับ ตัวรถติดตั้งไฟส่องสว่างแบบ Bi แอล อี ดี นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน โดยในรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และระบบไฟสูงอัตโนมัติด้วยหรือ Auto High Beam นะครับ และยังมีไฟ Daytime Running Light ซึ่งโดดเด่นมาก ๆ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ ISUZU Mu-X นะครับ ในเจเนอเรชันใหม่ด้วยนะฮะ การตกแต่งที่คุณเห็นด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนกับรุ่นตัวท็อปเลย เพราะมันมันเป็นท็อปไง ท็อป หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นอักษร ISUZU นะครับ background เป็นสีดำเงานะครับ กระจังหน้าอันใหญ่โตขนาดนี้นะครับ ขอบจะเป็นโครเมียมรวมไปถึงเขี้ยวตรงกลางเนี่ย ส่วนบริเวณ ที่เป็นพื้นนะครับพื้นอันใหญ่ๆเนี่ยจะทำมาเป็นสีเทาเป็นเทาเงินนะฮะ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกทั้งซ้ายและขวาเป็นแบบ แอล อี ดี เสียดายนะครับที่ Mu-X ยังไม่มีการติดตั้งระบบกล้องรอบคันมาให้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับ แม็ก ยี่สิบ นิ้วเป็นแบบ two-tone นะครับเป็นสีเทาแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นงานปัดเงานะครับยางนะครับก็จะเป็น Bridgestone Dueler นะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะเห็นกันไปหมดแล้วใครที่ดูรีวิวในรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยคือไซส์ยางเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ปรับเรื่องของช่วงลงช่วงล่างมาหมดแล้วนะครับเมื่อเทียบกับตัวเก่านะฮะขับดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมแน่นอนติดตั้งอะไรมาให้บ้างนะครับก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี นะฮะบันไดข้างนี่บันไดข้าง ดีไซน์พวกพลาสติกที่เอามาครอบด้านหัวด้านท้ายเนี่ยดีไซน์ดูดีกว่า D-Max นะ โมเดิร์นกว่านะครับแล้วก็ตัดด้วยงานที่เป็นงานสีเทาเนี่ยสีจะเป็นสีเดียวกับเนี่ย สีของล้อแม็กเลยนะครับตัวรถติดตั้งดิสเบรกนะครับก็คือดิสเบรกนั้นจะเป็นด้านหน้านะฮะแล้วก็ดิสเบรกทางด้านหลังนะครับมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส อี บี ดี ด้วยนะฮะช่วงล่างด้านหลังนะครับจะเป็นช่วงล่างแบบ Five Link Suspension นะครับซึ่งตัวช่วงล่างเนี่ยก็จะมีโช้คอัพแก๊สในการที่จะช่วยซับแรงสะเทือนด้วยนะฮะก็ปรับเซตมาค่อนข้างจะนุ่มนวลการใช้งานก็รู้สึกได้เลยว่าการควบคุมตัวรถการโยนตัวของตัวรถนั้นเก็บอาการได้ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับด้านหลังนะครับติดตั้งเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะ แล้วก็ ไฟเบรก ดวงที่สามของเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ คือคุณเห็นแบบนี้คุณนึกว่าแบบเต็มเต็มแผ่นเลยใช่ไหมไม่ใช่ มันจะอยู่แค่แบบประมาณนี้คือนิดเดียวมันไม่เยอะมากนะครับแล้วก็มีไล่ฝ้าที่กระจกบานหลังนะครับอักษร อีซูซุรู้กันดีอยู่แล้วนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ยังไม่ได้เป็น Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลัง นี่อยู่ตรงนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้าแต่ยังไม่มีระบบแฮนด์ฟรีหรือว่าใช้เท้าสอดเข้าไปเตะนะครับด้านในเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะครับจะมีมาให้ทั้งหมดสี่ตำแหน่งด้วยกันนี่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 นะฮะแล้วก็ตำแหน่งด้านล่างจะเป็นไฟถอยฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็เปิดขึ้นแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะนี่คือพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับเมื่อคุณพับเบาะเรียบก็จะมีพื้นที่ให้คุณได้ใช้สอยนะครับ ห้องโดยสารตัวรถโดยรวมเนี่ยกว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถือว่ากว้างเป็นอันดับต้นๆในคลาส พี พี วี เหมือนกัน นี่ ใส่ของใส่ของได้นะครับ ยังไม่มีระบบ เป็นแบบไฟฟ้านะนะครับตอนนี้ไฟฟ้าที่สามารถ พับเบาะแถวที่สามได้ก็จะมีเพียงแค่รุ่นเดียวนั่นคือ Ford Everest นะครับ จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นตัว แตะแบบนี้ แตะแบบนี้นะฮะมีไฟให้นี่ ครับมีตัวยึดนะครับคุณเอาไปร้อยพวก ตะขงตะข่ายนะครับกันของตกได้นะฮะ ประมาณนี้ นี่คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็จะเห็นเลยก็คือฝาครอบเครื่องใช่ไหมเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ จะดีไซน์คนละแบบกับพวก สามจุดศูนย์ เขา เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ D-Max ผมเชื่อว่าหลายคนรู้กันดีนะครับ เพราะฉะนั้นของแต่งเพียบ อัปเกรดจูนกล่องกันได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ ใครที่ซื้อเจ้าตัวนี้ไปนะฮะกำลังแรงม้าจากโรงงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ลากแบบ flat torque ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ไปจนถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ คือ flat torque อ่ะจะมาช้ากว่าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรด้วยนะครับ คือ สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยมัน สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มันมาตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย ลากไปจนถึง สองพันหกร้อย รอบ ช่วงมันกว้างกว่าและกำลังมันเยอะกว่า แต่คันนี้กำลังมันน้อยกว่า แล้วก็ช่วงในการลากเนี่ยมันจะสั้นกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความกระฉับกระเฉงในการใช้งานจากโรงงานเนี่ยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร และ หนึ่งจุดเก้า ลิตร เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็ชัดเจนว่า สามจุดศูนย์ ลิตร เวลา kick down เนี่ย โอ้กำลังมันมาพลังมันมาเต็มกว่านะครับเต็มสูบกว่านะฮะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของอัตราการต่อภาษีใช่ไหมฮะแล้วก็เน้นใช้งาน daily use นะครับทุกๆวันขับในเมืองก็ได้เพราะอะไรนะฮะเท่าที่ลองขับนะครับตัวรถเนี่ยคล่องตัวในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการสะท้านสะเทือนของช่วงล่างเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีอาการแหละนะครับแต่มันน้อยกว่านะครับแล้วก็พวงมาลัยก็คล่องตัวดีนะฮะนี่คือห้องเครื่องนะครับของ Mu-X นะครับถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยที่ไม่ได้เน้นรถที่ต้องแบบขับรถเร็วนะครับผมว่า หนึ่งจุดเก้า นี่เพียงพอแต่ถ้าคุณผู้ชายเท้าหนักๆเนี่ยโอเคอันนี้เข้าใจกันได้นะครับ ในราคาระดับนี้นะครับ คุณยังมีตัวเลือกอย่างเช่น Mitsubishi Pajero Sport นะครับที่มีราคาสูงกว่าเจ้า Mu-X รุ่น Ultimate อยู่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาท สามหมื่นห้าพัน บาทโดยประมาณ เพียงแต่ว่าในรุ่นนั้นคุณจะได้ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร พละกำลังก็มากกว่ากระฉับกระเฉงกว่า แล้วคุณจะมีระบบฝาท้ายที่เปิดแบบ hands-free ใช้เท้าเตะได้ แต่ระบบอื่นๆมีความใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าถ้าคุณซื้อ Mu-X เนี่ยนะครับ body ตัวถังใหญ่กว่า แล้วก็ได้รถที่ใหม่แบบ all new อ่ะนะครับ อายุตลาดอีกนาน นอกเหนือจาก Pajero Sport ที่ผมบอกนะครับ ในรุ่นที่เป็นขับสองเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ใช่ไหมฮะ ก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งอย่างเช่น Nissan Terra ใช่ไหมฮะ ที่หลายคนอาจจะแบบลืมกันไป เพราะตอนนี้เนี่ยรถใหม่ๆเนี่ยมันก็จะแบบเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับ Nissan Terra ถ้าในระดับใกล้เคียงกันจริงๆ คุณได้รุ่นท็อปเลยนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หรืออะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าผมผิดผมขออภัยแล้วกันนะครับ จะแพงกว่าเจ้าตัวนี้นิดเดียว แต่ว่าเขาได้เครื่องยนต์แรงกว่า เพราะว่าระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า twin turbo สองจุดสาม ลิตร แต่สิ่งที่ไม่ได้คือระบบ Adaptive Cruise Control ไอ้ความสะดวกสบายเนี่ย เจ้าตัวนี้ได้ออปชันเหล่านี้มากกว่านะครับ Terra มี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert มี มี Around View Monitor เจ้าคันนี้ไม่มี Around View ได้ขับสี่เลยในระดับราคาใกล้เคียงกัน เจ้านี้ไม่ได้ขับสี่ แต่ว่าอันนี้ได้ใหม่ไง All New ใช่ไหม เออ อันนี้ประมาณนี้นะ ทีนี้พอคุณไปเทียบอีก ก็จะมี Fortuner ตัว สองจุดสี่ วี ที่ยังไม่ได้เป็นขับสี่ แรงกว่านะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเท่ากันก็จริงนะ แต่ถ้าไปดูเจาะตัวเลขเนี่ยกำลังมันมันเต็มรอบกว่านะครับ มันมาที่กำลังเครื่องยนต์รู้สึกว่าจะลาก flat torque ได้ดีด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่เท่าที่ขับนะ สองจุดสี่ ลิตรของ Fortuner เนี่ยรู้สึกว่าจะกระชุ่มกระชวยกว่า หนึ่งจุดเก้า ลิตรจาก Mu-X นะครับ แต่ออปชันเนี่ย คือโลดเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับคันนี้นะ คือ Mu-X หนึ่งจุดเก้า ลิตรเนี่ย อ่ะ Adaptive ใช่ไหมฮะ เจ้า สองจุดสี่ วี Fortuner ไม่ได้ ไม่มีระบบที่แบบเหมือน top top เขาอะคือเขาก็ตัดฟังก์ชันเพราะว่าเขาไปขาย Legender มันเลยตอบยากนะ เออ ถ้าถามผมคือถ้าคุณจะเลือกรถในระดับราคาเป็นตัวตั้งเนี่ย ถ้ามองคุ้มค่าตอนนี้เลยนะ ก็อาจจะมี Pajero Sport ขับ สอง แล้วก็ขับ สอง หนึ่งจุดเก้า ลิตรคันนี้ แต่ถ้าหากว่าจะไปขับ สี่ มี Nissan Terra ให้เลือก เออ ผมว่า Nissan Terra ก็มีขับ สี่ เข้ามามี Around View นะ แล้วแต่แต่บอกเป็น guideline ให้ เรื่องของการขับขี่นะครับพวงมาลัยเบากว่าในรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร ที่เป็นขับ สี่ นะ น้ำหนักตัวรถต่างกันนะครับ รุ่นนี้น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม จะน้ำหนักเบากว่าทางด้านของ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่เป็นขับ สอง Ultimate สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ตัวนั้นก็จะประมาณสัก สองพันหกสิบ กิโลกรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกขับ สี่ ก็จะบวกขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานในเมืองก็จะคล่องตัวกว่า เท่าที่ผมรู้สึกได้นะครับ ในย่านความเร็วสูงเนี่ย ผมอยากได้พวงมาลัยที่นิ่งขึ้นกว่านี้สักนิดหนึ่ง คือในเมืองขับสบายแหละ แต่พอเป็นความเร็วสูงนะครับ รู้สึกว่าพวงมาลัยมันไวไปหน่อย แล้วก็อาการ สะท้านจากผิวถนนขึ้นมาที่พวงมาลัยเนี่ยมีเยอะนะครับ ถามว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Fortuner ระดับเจ้าตลาด อันนี้สะท้านขึ้นมาที่พวงมาลัยมากกว่า แต่อัตราทดระยะฟรีตัวนี้น้อยกว่า แล้วก็ควบคุมง่าย อาการของช่วงล่าง ช่วงล่างเข้าโค้งได้ดีนะครับ แม้ว่าตัวรถจะนุ่มคนขับ แต่เป็นการเข้าโค้งที่เรารู้สึกว่าเราคุมตัวรถได้ง่าย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าระบบจัดการกับระบบช่วยควบคุมแรงบิดเนี่ยทำได้ดีนะครับ มันช่วยในการตัดกำลังเครื่องยนต์ด้วยเมื่อรถเสียอาการ เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าเวลาคุณขับอาการเหวอขณะเข้าโค้งถ้าหากว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ย ตัวเนี้ยจะทำให้คุณเหวอได้น้อย หรือคุมสติได้ดี เพราะว่าเวลาที่รถมันเสียอาการปั๊บเนี่ยระบบมันเข้ามาจัดการได้ไว เรื่องของเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ ยอมรับเลยว่า All New Mu-X จัดการเรื่องนี้ได้ดี เก็บเสียงได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ เวลาเราคุยกับคนที่โดยสารไปด้วยเนี่ยไม่ต้องตะเบงเสียงมากมายนะครับ เสียงเครื่องยนต์เข้ามาอยู่แล้วครับ แต่ว่าใน หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็จะเสียงเบากว่าในรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ เวลา kick down เนี่ยมีเสียงคลางเข้ามาอยู่บ้าง พอเป็นอารมณ์ความรู้สึกในการใช้งานนะฮะ ส่วนเสียงลมตามเสา เอ เนี่ยนะครับความเร็วสักประมาณ หนึ่ง ร้อย หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยจะมีเข้ามาแต่จะเป็นแบบเสียงแบบผิวๆ ถ้าไม่ไม่ได้แบบตั้งใจจับอาการจับเสียงดีๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยไม่ได้โดดเด่นนะครับสำหรับการออกตัวด้วยการเซตการตอบสนองของคันเร่งไฟฟ้าไม่ได้เซตมาแบบแตะแล้วพุ่งแตะแล้วพุ่งนะครับคือเน้นเซตมาแบบประหยัดจริงๆนะครับบวกกับน้ำหนักตัวรถระดับสองตันเนี่ยส่งผลเหมือนกันนะครับผมลองจับเวลาคร่าวๆนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สิบสาม วินาที หลายๆคนบอกว่าโอ้โห สิบสาม เลยเหรอแต่ก็ได้ประมาณนี้จริงๆนะครับคือถ้าจะเอาแรงจริงๆยังไงก็ต้อง สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับกดมิดเท้า สามจุดศูนย์ ลิตร Mu-X เนี่ยสิบได้เลยแหละหรือถ้าคนแบบออกตัวช่ำชองหน่อยผมก็ว่าแบบอาจจะลดได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแต่อยู่ในระดับสิบวิซึ่งก็ถือว่าห่างการออกตัววิสองวิสามวินี่ถือว่ามีผลเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เนี่ยสิบสามนี่ก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เวลาที่คุณ kick down เพื่อต้องการการเร่งแซงเนี่ยก็ขอให้ปรับตัวเข้าหารถซะหน่อยนะครับมันไม่ใช่รถที่ตอบสนองต่อเท้าคุณได้เต็มที่ขนาดนั้นนะครับคือบางครั้งอาจจะต้องมีการ change เกียร์ช่วยก็โชคดีที่เขาให้ paddle shift มานะครับเพราะมันช่วยได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ engine brake นะครับเพื่อเข้าโค้งหรือถ้าคุณต้องการแรงบิดของตัวเครื่องนะครับมาพยุงตัวรถในการที่จะเดินทางเพื่อผ่านรถบรรทุกคันใหญ่ๆระดับสิบแปดล้อก็ change เกียร์ช่วยได้แต่ถ้าหากว่าคุณ kick down ลงไปเนี่ยนะครับกว่าสมองกลของเกียร์หรือว่าวิธีการคำนวณของตัวรถจากกล่อง อี ซี ยู เนี่ยมันจะแบบ ทำงานได้ทันใจเนี่ยผมว่ามันตอบสนองแบบช้าไปสักนิดหนึ่งถ้าเอาโดยรวมถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมมันเพียงพอแต่ถ้าคนที่แบบเป็นคนเท้าหนักชอบขับรถเร็วนะครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนกลุ่มนั้นนะครับน้ำหนักในการเบรกจากแป้นเบรกนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับไม่แข็งจนเกินไปนะครับระยะเวลาที่เราเบรกเนี่ยให้ความมั่นใจได้ดีนะครับขับเดินทางอยู่เรื่อยๆคันด้านหน้าเบรกฉุกเฉินเนี่ยเบรกกระทันหันฮะคันนี้ก็รองรับได้นะครับที่สำคัญเลยนะฮะเขามีระบบแจ้งเตือนการชนช่วยชะลอความเร็วยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ในการเดินทางอัตราความประหยัดของ Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับเท่าที่ได้ลองใช้งานมาขับในเมืองนะครับก็จะต้องมีประมาณสัก สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับขับในสภาวะรวมนะครับจากการเคลมของ Eco Sticker นั้นเคลมกันเอาไว้ที่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรกว่าๆเลยแต่จากการใช้งานจริงเนี่ยนะฮะมี สิบสาม ครับเท้านิ่งๆเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับไม่ได้ขับเร็วรุนแรงเนี่ยนะครับก็มี สิบสาม นะครับวิ่ง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าขับในเมืองจอดติดเครื่องทั่วไปใช้งานแบบปกตินะครับก็จะมี สิบเอ็ด กว่าๆ ภายในของรุ่น หนึ่งจุดเก้า Ultimate เนี่ยเหมือนตัวท็อปเลยนะ สิ่งที่ขาดหายไปคือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ก็จะไม่มีปุ่ม Shift on the Fly นะครับ ปรับเปลี่ยน แต่เขายังคงให้ Hill Descent Control นะ ขับ สอง ก็มีให้เหมือนกัน ดีเลยแหละ ดีเลยแหละ เพราะว่าผมลองใช้งานมาเนี่ย ประสิทธิภาพก็ไม่ได้หนีจากตัวขับ สี่ เท่าไหร่นะครับ บางทีเจอทางชันเนี่ยใช้ระบบนี้ช่วยดีเลย ยังให้ระบบเปิดปิด traction control นะครับ มีสวิตช์ที่จะควบคุมการเปิดปิดระบบเซ็นเซอร์ เสียงเตือนนะครับ เปิดปิดได้ Auto Start Stop นะครับ คือออปชันมันเหมือนท็อปหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีพวกระบบขับ สี่ หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้งานพวกระบบขับ สี่ นะครับ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ มาพร้อมกับระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มีฮีเตอร์ด้วยนะฮะ มันจะวัดอุณหภูมิจากทางด้านนอกด้วย หน้าจอ เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ติดตั้งให้นะ แล้วก็การตกแต่งก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ งานบุวัสดุต่างๆ เหมือนกันหมดเนี่ยฮะ สิ่งที่ตัวรถยังไม่มีเนาะ ยังไม่มีเรื่องของ Wireless Charge นะฮะ เบาะนี่ก็จะเป็นเบาะ Cool Max นะครับสำหรับเบาะผู้โดยสารทางด้านหน้า แล้วก็เบาะผู้โดยสารแถวที่ สอง เป็นเบาะ Cool Max แต่ว่าแถวสุดท้ายจะไม่ได้นะฮะ กระจกตัดแสงออโต้เห็นไหมพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับระดับได้ สี่ ทิศทางนะครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift ยังให้อยู่ แล้วก็ระบบควบคุมตัวรถต่างๆนะครับ เช่น Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะฮะ กดได้จากปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ได้นะฮะ จะเซตค่า Trip A Trip B กดได้จากปุ่มตรงกลางกดค้างเอาไว้นะฮะ เสริมอีกนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปนะครับก็คือระบบ Hill Descent Control นะครับ ช่วยลงทางลาดชันเนี่ย คุณจะต้องกดปุ่มค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ กดปุ๊บเลยเนี่ย มันจะยังไม่ติด กดค้างไว้จนมีกราฟิกขึ้นที่หน้าจอเป็นสัญลักษณ์ไฟ ตัวรถก็จะสามารถใช้งานได้ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบนะครับ redline จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสองร้อย รอบ ส่วนด้านขวาจะเป็นความเร็วนะครับ เข็มก็จะเป็นสีแดง พื้นต่างๆ การตกแต่งก็เหมือนเหมือนกับตัวท็อปนะ ก็ไม่ได้หนีเท่าไหร่นะครับ มีลูกเล่นลายๆหน่อย ตรงกลางจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งค่าตัวรถได้ แล้วก็เลือกดูเมนูต่างๆ ได้เพียงคุณกดปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยเนี่ยเลื่อนไปเห็นไหม เพลงนะครับ แสดงได้หมดเลย อย่างนี้นะครับ ฟังอะไรอยู่ ทิศทางของทิศนะครับที่รถหันอยู่ นี่ เอเวอเรสต์ต่างๆนะครับ Trip A Trip B นะฮะ ระบบความปลอดภัย เห็นไหม พวกระบบจับเส้นถนนต่างๆนะครับ Adaptive Cruise Control ก็ดูได้ตรงนี้ การตั้งค่า ถ้าคุณอยากอยากที่จะเข้าไปตั้งค่าเนี่ย คุณกดซ้ายขวาเลื่อนลงมาตรงเมนูรูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วคุณกดตรงกลาง ภาษาเลือกได้นะครับ การตั้งค่าการบำรุงรักษา การตั้งค่ามาตรวัดให้คุณเลื่อน อยากจะกลับไปสู่เมนูเดิม ให้กดลงมาเลื่อนมาจนถึงคำว่าสิ้นสุด แล้วคุณกดปุ่มตรงกลางอ่ะมันจะกลับมาเห็นไหมอยากตั้งค่าอะไรบ้างเช่น การ ตั้งค่าระบบไฟฟ้าของตัวถังก็คือระบบต่างๆของตัวรถนั่นเองนะครับ คุณกดยืนยันเข้าไปปึ้งนะครับอ่ะการล็อกประตูนะฮะรูปแบบการปลดล็อกต่างๆนะครับ คุณเข้าไปเลยตั้งค่าได้นะครับ จากตรงนี้กดออกจากเมนูกดคำว่าสิ้นสุด คือต้องเลื่อนมาที่สิ้นสุดก่อนทุกเมนูนะครับ นี่ตั้งค่า ประตูท้ายไฟฟ้า ฟังก์ชัน ประตูท้ายไฟฟ้า ตำแหน่งหยุดอัตโนมัติ ตำแหน่งที่บันทึกไว้ ตำแหน่งที่เปิดสุด สมมุติ เช่น ตำแหน่งสุดเนี่ยคือมาจากโรงงานใช่ไหมฮะ แล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยจะเลื่อนในตำแหน่งที่เป็นเราเซตค่าไว้ เราอาจจะแบบระดับครึ่งเดียวนะฮะ แล้วเราตั้งค่าไว้ วันใดวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยน ขี้เกียจไปตั้งไว้ในตำแหน่งสูงสุดด้วยตัวเอง คุณก็ ทำจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้มันกลับไปที่ ตำแหน่งสูงสุด ก็กดไปเลย อันนี้จะไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะครับ ตำแหน่งที่บันทึกไว้ กดตึ้งนะเห็นไหมมีเงื่อนไขการทำงานนะครับ ที่เกียร์ตำแหน่ง P ที่เกียร์ตำแหน่ง N นะฮะ และถ้าใครอยากจะไปตั้งพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ นี่เห็นไหมกดเข้าไป ปึ้ง มีอะไรบ้าง เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เปิดปิดได้นะฮะ ระบบช่วยเตือนการจอดรถนะครับ ระบบเตือน มีรถวิ่งตัดผ่านทางด้านหลังนะครับ ก็คือพวก Rear Cross Traffic Alert ระบบเตือน การออกจากช่องทางเดินรถ ไอ้ที่มันติ๊ดๆอ่ะ บางคนบอกรำคาญ รำคาญคุณจะปิดก็ได้ แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ปิดนะ นะครับ เพราะว่าแม้ว่าคุณจะรำคาญมันทุกครั้งที่คุณไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย แล้วรถมันอาจจะแบบไปโดนเส้นเลนนะฮะ แล้วมันดังขึ้นมาเนี่ย แต่บางครั้งที่เราเผลอจริงๆอ่ะ มันก็ได้ใช้จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณแบบมีสมาธิกับการขับตลอดเวลาเนี่ย แล้วมันดังตลอดผมเข้าใจได้ เพราะก็ยอมรับว่าสัญญาณมันแบบเสียงมันมันรำคาญใช้ได้เหมือนกัน จุดอื่นๆนะครับนี่ กล่องใส่ของได้น้อยหน่อยนะฮะ เพราะว่าเป็นที่วาง ดี วี ดี บางคนก็อาจจะมองว่า <laughs> ทำไมไม่ทำให้มันแบบยกจอขึ้นมาแล้วก็สอดแผ่นเข้าไป อย่างนี้มันอาจจะดูไม่ทันสมัยไหมนะครับ แต่อย่างน้อยๆก็มีติดตั้งมาให้ แต่บางรุ่นที่เป็นเกรดรองๆลงมาไม่มีเนี่ย ก็จะเก็บของได้เยอะขึ้น พวกนี้เป็นพลาสติกนะครับ แผงข้างประตูก็จะตกแต่งหุ้มหนังมาให้นะฮะ สวิตช์กระจกไฟฟ้า ยังเป็นบานเดียวอยู่นะครับ Auto บานเดียว แล้วก็รุ่นนี้ยังได้กระจก ไอ อาร์ Cut กรองเรื่องของความร้อนนะครับ ป้องกันความร้อน Airbag มีให้นะครับ คู่หน้านะฮะ มีม่านด้านข้าง มี side airbag นะครับ ก็จัดเต็มเรื่องของถุงลมอยู่แล้วนะฮะ นี่พวกนี้ก็จะใส่ ที่เก็บแว่นนะครับ ไฟส่องสว่างพวกนี้ นะฮะ ที่เหลือเนี่ยนะฮะอย่างเช่นพวกสวิตช์เปิดฝาท้ายนะฮะระบบปรับอากาศทางด้านหลังจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเปิดฝากระโปรงนะครับ ด้านล่าง เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมคงไม่ได้เจาะ detail เท่าไหร่แต่ว่าจะบอกจุดสำคัญที่ตัวนี้ยังโดดเด่นหรือว่าบางอย่างที่ไม่มีนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของระบบขับสี่ Rough Terrain Mode อะไรเงี้ยเขาไม่มีจุดเด่นของ Mu-X นะครับทุกตัวถังเลยก็คือเบาะนั่งแถวที่สามเป็น พี พี วี หรือ เอส ยู วี พื้นฐานกระบะที่เบาะนั่งแถวสามนั่งสบายที่สุดในคลาสณเวลานี้ครับ เบาะนั่งแถวสองจะ fix ไว้นะครับไม่สามารถที่จะเลื่อนหน้าหรือถอยหลังได้นะครับแต่พื้นที่วางขาก็โอเคแหละนะครับผมเคยทำให้ดูไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวตัวรถนะครับหรือว่าการนำ สามจุดศูนย์ ลิตรมารีวิวนะครับอุปกรณ์นะครับด้านหลังยังคงได้อุปกรณ์เหมือนกับ สามจุดศูนย์ ลิตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟ เอ ซี ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ในส่วนของปลั๊กไฟเนี่ยตอนนี้เริ่มเป็นมาตรฐานในรถหลายๆรุ่นแล้วนะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม พี พี วี เนี่ยเราเห็นใส่กันมาเยอะครับ Everest ก็มีใช่ไหมฮะ Pajero Sport ก็มีนะแล้วก็ Fortuner ก็มีนะฮะ ก็ดีนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยยังให้ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งนะครับซึ่งมากกว่าใน D-Max ด้วยนะครับก็ยอดเยี่ยมถือว่าโอเคเลยทีนี้อาจจะมีคนถามอีกว่าเฮ้ยมีปลั๊กไฟแล้วน่ะ แล้วสามารถแบบถ้านอกเหนือจากชาร์จโทรศัพท์มือถือทั่วไปเนี่ยนะครับมันรองรับอย่างอื่นได้อีกไหมจริงๆอ่ะมันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าไปเจอไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันต้องการกำลังไฟสูงๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้ผลเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับคือวัตต์มันต่ำ ถามว่าเอ้ยแล้วอย่างกรณีของ Mitsubishi Outlander ที่เขาเป็น พี เอช อี วี เนี่ยทำไมมันถึงปิ้งย่างได้นะครับต้มกาน้ำร้อนได้นะฮะ เพราะว่าวัตต์มันมีถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ไงคือเราต้องไปดูที่กล่องเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยว่ามันรองรับกำลังวัตต์เท่าไหร่นะครับโดยส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันใช้กำลังสูงๆหรือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันต้องทำความเย็นหรือทำความร้อนเนี่ย วัตต์มันจะต้องหลักพันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเบาะปรับเอนได้อยู่แล้วนะฮะเนี่ยปรับสุด ก็จะนั่งสบายขึ้นนะครับมือจับพวกนี้นะครับไว้ให้ คน เดินขึ้นมานะครับ Ambient Light นะครับตัวนี้ยังมี Ambient Light ให้ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างประตูนะครับทั้งด้านหน้าทั้งประตูทั้งสี่บานแล้วก็จะมีเป็น Ambient Light จากเพดานบริเวณตรงนี้นะครับ พละกำลังตัวรถอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของ ISUZU Mu-X ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับแต่ฟังก์ชันและราคาที่ให้มาก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งประกอบกับการที่เป็น ISUZU แล้วก็การเป็น All New ของเขานี่คือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่รักครอบครัวนะครับหรือว่าต้องการรถที่เดินทางไปได้ในทุกที่นะครับโดยที่สามารถที่จะใช้พื้นที่ภายในห้องโดยสารได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนี่คือจุดเด่นของ Mu-X ในรุ่น Ultimate หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับในวันนี้นะครับผมเองตระกูลลินทมิตรและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนก็อยากจะฝาก MassAutoCar นะฮะทั้งช่องทางของ Facebook YouTube นะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยนะครับรวมไปถึง การเข้าไปฟังพอดแคสต์นะครับใน Spotify แล้วก็ SoundCloud หรือว่า Blockdit ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
Jungle.